สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องเฮาตอนแลงๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6ครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ 6 วันพฤหัสบดีนะครับ เดือนพฤศจิกายนครับทุกคนเนาะ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับเด้อนะครับ มื้อนี้อานนท์น้ำโขงก็เตรียมท่าออกงานแล้วครับ ทุกคนนะครับ เวลานี้ก็ 18:30 น.ครับ ก็มานั่งเว้าจาภาษาชาวบ้านตอนแลงๆนะครับ ทุกคนเนาะ เว้าจาภาษาชาวบ้านกับพี่น้องเฮา ชาวโซเชียลนะครับเนาะ ผ่านช่องอานนท์น้ำโขง ชาแนลนะครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันเรื่อง การจากนะครับ การจากลานะครับ ทุกคน คือ การที่เฮาเข้าใจในการใช้ชีวิตบ่ว่าสิเป็นการพบการจากมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติเนาะครับ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ แต่ว่าคนเฮามักสิบ่ยอมรับเนาะ เมื่อใดก็ตาม ที่มีการจากลา ก็จะมีความเศร้าเหงาหงอย นะครับ ซึ่งมันต่อต้านกับธรรมชาติเนาะครับ ทำไมถึงเป็นจั่งซั้น บางคนก็อาจสิเข้าใจ แต่บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อาจสิว่าการจากลามันก็ คิดฮอดกัน มันยึดติดนะครับ การยึดติดเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เฮาจะเศร้า ที่เฮาจะคิดฮอดกัน ร้องไห้น้ำตาไหล เป็นเรื่องธรรมดา ของ คนเฮาเนาะครับ ที่ยังยึดติดอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเฮาเข้าใจในการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยครับ ทุกคน พี่น้องเฮาทุกคนเด้อนะครับ เฮาสิเข้าใจในการจากลานะครับ เตรียมตัว ที่เขาเจ้าเว้ามาก็คือการเตรียมตัว ไปนั่นเองเนาะครับ การเตรียมตัวกลับสู่ธรรมชาติ นะครับ ทุกๆคนสามารถทำได้ครับ สามารถทำได้ แต่คนที่จะทำได้ก็คือคนที่ใช้ชีวิตอย่างดีแล้วนะครับ คนที่ใช้ชีวิตอย่างดีแล้วเป็นจั่งใด อานนท์ลุ่มน้ำโขง ก็คือเขามีสติอยู่กับปัจจุบันครับ มีสติอยู่กับปัจจุบันทุกมื้อทุกเวลานะครับ ทุกเวลา บ่ว่าสิเป็นการทำงาน การใช้ชีวิตอยู่บ้าน สิเฮ็ดอีหยังก็เข้าใจ ว่ามันต้องปลอดภัยเขาจั่งเฮ็ดนะครับ ในเมื่อมันปลอดภัยแล้วก็จั่งเฮ็ดนี่ การใช้ชีวิตในแต่ละมื้อนี่ มันก็มีเด้ บางเทื่อเฮาก็เผลอ มันก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง มันเผลอ แต่ว่า ถ้าเฮาใช้ชีวิตดีแล้วเนี่ย เฮาสิก็สิบ่เผลอ เฮาก็สิเฮ็ดทุกอย่างอย่างมีสติ นะครับใช้ชีวิตทุกอย่างอย่างมีสติ บ่ว่าสิเป็นการขับรถขับลาการเดินทาง เนาะครับการอยู่บ้านอยู่ซองทำยังไง เฮาอายุแก่มาแล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิปลอดภัยที่สุด เนาะครับการกิน เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิปลอดภัยที่สุดบางเทื่อคนกิน แค้นก็มี ไปเลยก็มีครับทุกคน เนาะ บางคน ไปยึดติดกับผัวเมียลูก พอเกิดการสูญเสียใจก็วายไปเลยก็มีครับผม บางคนไปยึดติดกับเมียกับผัว พอแยกย้ายกันไป แล้วหย่าร้างกันไปแล้วก็ ตัดสินใจจบเจ้าของเลยก็มีเนาะครับ อันนี้คือการยึดติดครับทุกคน การยึดติดที่เฮาบ่เข้าใจในการใช้ชีวิต ถ้าเกิดเฮาใช้ชีวิตดีแล้วนะครับเฮาสิเข้าใจได้เลยว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิต ในแต่ละมื้อในแต่ละเว็น นะครับ บ่ว่าสิเป็นการทำมาหาเลี้ยงชีพชอบ การทำงาน เฮาจำเป็นต้องมีงานทำนะครับเฮาจั่งสิมีเงินเข้ามาใช้จ่ายในชีวิตและครอบครัว นะครับ เฮาสิบ่ปล่อยเจ้าของอดอยาก เพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตดีแล้วนี่ต้องเข้าใจว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาจั่งสิได้เงินเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัว เฮาจั่งสิบ่ไปเบียดเบียนสัตว์อื่นบ่ไปเบียดเบียนคนอื่น บ่ทำให้คนอื่นและตัวเองเดือดร้อนจนเกินไป นะครับ อีหยังที่เฮาทำไปแล้ว ชีวิตเฮาสิมีผลกระทบ บ่ว่าสิเป็น สิ่งที่มันบ่ดีทั้งหลาย นะครับ บ่แม่นว่าบ่ยึดติด แล้วสิบ่ดูแลอะไรเดะครับทุกคน การว่าไม่ยึดติดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยึดติดหมายความว่า เราทำดีแล้วนะครับเราทำดีแล้ว ในเมื่อจะไปก็ต้องจากกันโดยดีดูแลกันให้ถึงที่สุด เมื่อ ที่จะไปแล้วก็ต้องปล่อยกันไปเพราะว่าทุกคนไม่มีใครอยู่ บนโลกใบนี้ได้ตลอด ไปชั่วนิรันดร์ไม่มีครับทุกคนทุกคนต้องจาก แต่เราจะทำยังไงก่อนที่จะจากเราจะทำยังไงให้ ใจเราเนี่ยบริสุทธิ์ทำยังไงให้ใจเรานี่มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน เราจะทำยังไง อะไรก็ตามครับทุกคนที่เราไปยึดติดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสมบัติไม่ว่าจะเป็นลูกเมียผัว พ่อแม่พี่น้อง มันไม่ได้สำคัญเลยถ้าเกิดลมหายใจนี้หมด ทุกอย่างโมฆะครับ ดูให้ดีนะครับทุกคนดูให้ดีฟังให้ดีด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าลมหายใจเราเนี่ย หมดลง ปัจจุบัน ทุกอย่างเลยหายไปหมด ไม่มีอะไรว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้า ว่างเปล่าเหมือนอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปยึดติดอะไรเลยนะครับไม่ยึดติดไม่ใช่ว่าเราไม่ดูแลนะไม่ยึดติดเราก็ดูแลอยู่เหมือนเดิม อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่าไปยึดติดตัวเขาให้มากเพราะว่าเขาก็มีชีวิตเป็นของเขาเขามีความคิดเป็นของเขา เราแค่ชี้ทางบอกเราทำตัวเราให้ดีแล้วคนในครอบครัวเราลูกเราเมียเราผัวเราเห็นเราทำเขาก็จะทำตามเราเอง เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ต้องพา ครอบครัวตัวเองเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง อย่าไปกินเหล้าเมายาอย่าไป ดื่มสุรายาเมาอย่าไปประพฤติผิดในกามอย่าไป ลักทรัพย์อย่าไปต้องการอยากได้ชีวิตของคนอื่นเบียดเบียนชีวิตคนอื่นไม่ได้นะครับทุกคน นะ ถ้าเราทำเนี่ยใจเราเนี่ยมันก็จะ เคยทำครั้งหนึ่งมันก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เพราะฉะนั้นเราละ เข้าใจคำว่าละไหมเพื่อนทุกคน คำว่าละเนี่ยมันจะทำให้เรานี่มีความสุข นะครับ ละจากกิเลสตัณหา ละจากความโลภโกรธหลงละไปเรื่อยๆละไปเรื่อยๆ ที่เราละไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะเราก็ยังทำมาหาเลี้ยงชีพเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ยึดติดว่าอันนั้นเป็นของเราเราไม่ยึดติดว่าอันนี้เป็นของเราแต่เราก็ยังใช้เขาอยู่เหมือนเดิมดูแลเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน การยึดติดเนี่ยไม่ว่าจะไปยึดติดอะไรก็แล้วแต่ทุกคน มันเป็นทุกข์ แม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยยึดติดร่างกายเราเนี่ย ก็เป็นทุกข์ พอมันเจ็บป่วยมาก็ทุกข์ กินข้าวลงไปมากๆก็ท้องอืด ทุกข์ ถ้าไม่กินท้องแฟบไม่มีอะไรในท้องก็ทุกข์ ต้องไปหาอะไรมากิน นะครับ ความคิดก็เหมือนกัน พอไปอยากได้อันโน้นอันนี้ก็ทุกข์อีกแล้วไม่มีเงินไปซื้อถ้ามีเงินมันก็ไม่ทุกข์มาก ก็ไปเอามาเลยทุกคนไปซื้อมาเลย แต่เงินไม่มีเราต้องทำไง ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพชอบกลับมาที่เดิม นะครับ เพราะฉะนั้น การจากลา ไม่ว่าจะจากเป็น หรือจากตุยก็แล้วแต่เพื่อนๆให้เรายอมรับตามความเป็นจริงแล้วดูแลตัวเองให้ดีดูแลลมหายใจตัวเองให้ดีนะครับเขาจากไปก็ปล่อยเขาไปถ้าเกิดเขาจากไป อย่าไปล้างเขาไว้ไม่ว่าจะเป็นไปแบบตุยหรือว่าไปแบบธรรมดาก็แล้วแต่ เราต้องเข้าใจด้วยนะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราต้องทำดีที่สุดแล้วนะไม่ใช่ว่า เราทำไม่ดีเขาไปจากเราก็ถูกต้องแล้ว ให้เขาไปแต่ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเขายังไปอยู่ก็ปล่อยเขาไปเหมือนเดิม นะครับ เราก็ทำมาหาเลี้ยงชีพชอบอยู่เหมือนเดิม อย่าไปยึดติดนะครับชีวิตเขาก็คือชีวิตเขา ชีวิตเราก็คือชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเครือญาติ อานนท์น้ำโขงสูญเสียมาตั้งแต่ทีแรก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ น้อง ในวันข้างหน้าก็จะเป็นเรานะครับ ไม่มีใครไม่ไป ไม่มีใครไม่สูญเสียในโลกใบนี้นะครับแต่เราจะทำยังไงถึงจะสูญเสียแบบไม่ต้องคิดมาก เขาไปก็ปล่อยเขาไปเราก็ทำหน้าที่ตามที่เราอยู่ เราเป็นคนอยู่เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อนๆ อานนท์น้ำโขงนี่ เป็นคนที่ซีเรียสมากบอกว่าไม่ยึดติดแต่ หน้าที่อานนท์น้ำโขงต้องเอามาอันดับหนึ่งนะครับ หน้าที่หมายความว่า เมื่อไหร่ก็ตาม พ่อแม่พี่น้องเครือญาติ เขาต้องจากไป เราจะทำงานอยู่ เราก็จำเป็นต้องลาเพื่อจะลงไปดูแลกัน ลงไปเก็บลงไปดูแลกันดูแลใครรู้ไหมเพื่อนๆคนที่เขาจากไปเนี่ย เขาไม่รู้อะไรหรอกเขาไปแล้ว นะครับเหลือแต่ร่างที่เราจะต้องไปดูแลช่วยกัน ที่จะไปต้องไปเก็บไปทำความสะอาด แล้วก็ไปดูแล เพื่อนดูแลพ่อแม่ดูแลเครือญาติด้วยกันนี่แหละที่เป็นคนยังเป็นอยู่เนี่ยยังไม่จากกันเนี่ย ไปให้กำลังใจกัน นะครับไม่ใช่ กำลังเศร้าอยู่แต่ยังเฮฮาปาร์ตี้ ดื่มสุรามีอะไรอยู่เลย อานนท์น้ำโขงลงไปทุกครั้งที่เห็นนี้ก็ พี่น้องเราก็ยังมีหลงผิดอยู่มากมายนะครับ ยังมีทำร้ายตัวเองยังมี ให้เห็นอยู่เป็นประจำ แต่นั่นก็คือเขาไม่ใช่เรา เราดูแลเราให้ดี ชีวิตเราดูแลเราดีแล้ว ก็ดีแล้วนะครับ เราชี้ทางบอกเขาถ้าเขาไม่เอาแล้วก็คือจบการจากลามันจะมาเร็วครับทุกคน ถ้าเกิดเรายังทำร้ายชีวิตตัวเองทำร้ายร่างกายตัวเอง การดื่มสุรายาเมานี่ก็คือทำร้ายเรา ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เถียงอนุนน้ำโขงมา อนุนโขงผ่านมาหมดแล้วครับ สุรายาเมา กินมาหมดแล้ว ใครลำบาก อานนท์ลุ่มน้ำโขงลำบาก แล้วใครอีกลำบาก คนรอบข้าง เมียลูกต้องดูแล ตัวเอง อายเขาไหม เราเป็นหัวหน้าครอบครัว กินเหล้าเมามา เจ็บป่วยใครดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเราให้ดีที่สุดลมหายใจเรายังมีอยู่อยู่กับปัจจุบันให้ได้อย่าไปยึดติด กับตัวบุคคล ยึดติดกับลมหายใจ ให้เราคิดอยู่เสมอว่า เราจะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำความสะอาดใจไปทุกวันลดโลภโกรธหลงลงทุกวันเราจะไม่ได้ยึดติดกับใครนะครับทุกคนแต่ก็ยังรักก็ยังดูแลกันมีความรักความเมตตาให้กันอยู่เสมอ วันไหนที่จะไปจากกันก็ปล่อยให้ไปแบบสบายๆ แล้วเราก็จะไม่ต้องคิดมากทุกคนนะทุกคนไปด้วยกันหมดเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของคนการจากลา เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บครับทุกคน แต่เราต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะ ให้เรามีสติในการใช้ชีวิต นะครับมีสติแบบไหน ละ เลิก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยบอกไว้ คนที่ไม่ได้บวชก็เป็นลูกศิษย์เราได้นะครับ คุณมีครอบครัวอยู่ก็เป็นลูกศิษย์เราได้ขอให้คุณรักษาศีลห้าข้อ นะครับ 1ห้ามตุยสัตว์2ห้ามลักทรัพย์3ห้ามประพฤติผิดในกาม4ห้ามพูดโกหกพูดส่อเสียดให้คนอื่นเขาแตกแยกกัน5ห้ามดื่มสุราเมรัย5ข้อเนี้ยพูดเหมือนง่ายแต่มันทำยากครับทุกคน แต่ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนเราเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากช่องอนุมน้ำโขงด้วยนะครับสวัสดีครับผม